ก่อนจะไปเริ่มรับชมคลิปกันนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยแล้วกันนะครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญสามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ
โอเคผมก็สวัสดีอีกรอบนึงกันนะครับ ยินดีต้อนรับสู่ RETURNz Studio กันเหมือนเดิมทุกคนก็จะมาทำการอัปเดตข่าวสารของ eFootball สองพันยี่สิบสาม โซน mobile หรือฝั่งมือถือกันเหมือนเดิมนะครับ ในส่วนของคลิปนี้ก็ทำการพูดถึงแพ็คที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของการแลกฟรีด้วยไอเทมดาวหรือไอเทมของ Nominating Contract ในวันพรุ่งนี้หลังการอัปเดตนะครับก็จะมีข่าวสารการอัปเดตยังไงกันบ้างเรามาทำการรับชมในคลิปนี้เลยแล้วกันนะครับก่อนรับชมคลิปกันก็เหมือนเดิมทุกคนฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับถึง หนึ่งแสน sub เมื่อไหร่ก็จะมีกิจกรรมแจก ไอ ดี แจกของรางวัลกันอย่างแน่นอนทุกคนก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจกันหน่อยเลยกันนะครับเรามาเริ่มรับชมกันเลยทุกคน อย่างที่บอกไปนะครับว่าคลิปนี้คือการพูดถึงนักเตะที่อาจจะถูกเพิ่มเข้ามาในส่วนของการแลกฟรีด้วยไอเทมดาวหรือไอเทมของ Nominating Contract นะครับแทนที่ของ สอง แพ็คนี้คนสำหรับแพ็คที่เพิ่งหมดอายุไปนะครับไม่ว่าจะเป็น End Season เอ็ม วี พี นะครับรวมไปถึง Player of the Month ของ J League นะครับก็หมดอายุเช่นกันในวันพรุ่งนี้ เก้าโมงเช้านะครับสำหรับ สอง แพ็คนี้ และก็ในฐานข้อมูลนะครับก็ได้มีการคาดการณ์ว่าน่าจะเป็นแพ็คของ สองพันยี่สิบสาม Breakout Star Young Star Survey นะคนหรือว่าการโหวตนักเตะของดาวรุ่งยอดเยี่ยมอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับที่ตัวเกมเคยมาให้โหวตกันอะไรประมาณนี้นะครับสำหรับดาวรุ่งยอดเยี่ยมทุกคน และนี่ก็คือภาพตัวอย่างนะครับสำหรับนักเตะยอดเยี่ยมหรือว่าดาวรุ่งยอดเยี่ยมของ Breakout Star สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในภาพหน้าปกก็คือนำทัพโดยคิลิยัน เอ็มบัปเป้ ริสเจมส์และก็อเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์นะครับก็มีมาทั้งหมด สิบเอ็ด คนเลยด้วยกันนะครับอันนี้คือการคาดการณ์ของสื่อต่างประเทศนะครับย้ำนะครับว่าเป็นการคาดการณ์ประเมินคร่าวๆของสื่อต่างประเทศนะครับก็นำทัพโดยคิลิยัน เอ็มบัปเป้นะครับเออร์ลิง บราวน์ ฮาแลนด์ วินิซิอุส จูเนียร์ เปรดี้ ราฟาเอล เลอา บัสโตนี เดเคนไรท์ ริสเจมส์นะครับอารอน แรมเดลทุกคนจามอล มอเซล่าแล้วก็ปิดท้ายด้วยอเล็กซิส แม็กอาลิสเตอร์นะครับก็สมมติว่าถ้ามาตามนี้นะครับทุกคนอยากแลกใครกันบ้างก็ลองคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับเรามาดูในส่วนของค่าพลังเวทตันคร่าวๆกันบ้างแล้วกันนะครับที่สื่อต่างประเทศให้ข้อมูลมานะทุกคน เริ่มกันที่คนแรกนะครับในส่วนของอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์นะครับมาตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ นะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบเอ็ด และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบสี่ เลยนะครับสำหรับอเล็กซิส แม็กอลิสเตอร์จากไบรตันนะครับต่อมาคนที่สองในส่วนของอารอน เรมเดลนะผมมาตำแหน่งของผู้รักษาประตูหรือว่า goalkeeper นะครับเป็นนักเตะของปืนใหญ่อาร์เซนอลครับคนเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสาม และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบหก เลยนะครับสำหรับอารอน แรมเดลจากอาร์เซนอลนะครับ ต่อมาคนที่ สาม เป็นราฟาเอลเลอานะครับมาตำแหน่งของปีกซ้ายจาก เอ ซี มิลานครับทุกคน เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับสำหรับราฟาเอลเลอา และต่อมาเป็นในส่วนของจามาลมัวเซล่านะครับมาตำแหน่งของกองกลางตัวรุกหรือว่า เอ เอ็ม เอฟ ก็ทุกคน เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบสี่ และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบเจ็ด เลยนะครับสำหรับเจ้าหนูจามาลมัวเซล่าจากบาเยิร์นมิวนิกนะครับ และคนต่อมาเป็นนักเตะจากสิงห์บลูเชลซีนั่นก็คือริสเจมส์ครับทุกคน มาตำแหน่งแบ็คขวานะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบห้า และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปด เลยนะครับสำหรับริสเจมส์ และต่อด้วยเจ้าหนูเปรดี้นะครับมาตำแหน่งของกองกลาง ซี เอ็ม เอฟ ครับทุกคน เวลตันอยู่ที่ เก้าสิบหก และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปด เลยนะครับสำหรับเจ้าหนูเปรดี้จาก เอฟ ซี บาร์เซโลนานะครับ และคนออกมาเป็นเดแคนไรท์คนมาตำแหน่งของกองกลางตัวรับหรือว่า ดี เอ็ม เอฟ นะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบหก และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ เก้าสิบแปด เลยนะครับสำหรับเดแคนไรท์จากเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับ และคนต่อมาเป็นบัสโตนี่เป็นคนมาตำแหน่งของกองหลังเซนเตอร์แบ็กหรือว่า ซี บี นะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบหก และเมื่อ boost อยู่ที่ เก้าสิบเก้า เลยนะครับสำหรับบัสโตนี่จากอินเตอร์มิลานนะทุกคนประมาณนี้ด้วยกันนะครับคนต่อมาเป็นในส่วนของวินิซิอุสจูเนียร์คนหรือว่าวินิ เจ อาร์ นะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด และเมื่อ boost อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย เลยนะครับสำหรับวินิ เจ อาร์ จากราชาชุดขาวเรอัลมาดริดนะครับ และต่อด้วยเออร์ลิงเบลฮาแลนด์ครับคนมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้านะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด และเมื่อ boost อยู่ที่ หนึ่งร้อย เลยนะครับสำหรับเออร์ลิงเบลฮาแลนด์จากแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับ ปิดท้ายด้วยประธานเป้คนมาตำแหน่งของกองหน้าตัวเป้าจากปารีสแซงต์แชร์แมงนะครับเวลตันอยู่ที่ เก้าสิบแปด และเมื่อ boost อยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่ง เลยด้วยกันนะครับสำหรับคิลิยันเอ็มบัปเป้หรือว่าประธานเป้นะทุกคนประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับ การคาดการณ์คร่าวๆของสื่อต่างประเทศหรือเว็บไซต์ต่างประเทศนะครับ ย้ำอีกทีแล้วกันนะครับว่าเป็นเพียงแค่การคาดการณ์ของการโหวตนักเตะดาวรุ่งยอดเยี่ยมอะไรประมาณนี้เท่านั้นนะครับก็สมมติว่าถ้ามาตามนี้นะครับทุกคนอยากได้ใครกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกกันเข้ามาได้เลยนะครับ หากผิดพลาดประการไหนก็ต้องขออภัยไว้ด้วยแล้วกันนะทุกคนฝากกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันเหมือนเดิมแล้วกันนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าทุกคนคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ
หากคุณกำลังมองหาร้านเติมเกม eFootball ที่ถูกกว่าเติมเองต้องนี่เลย ขอแนะนำเพจ INBLACKM TERMGAME รับเติมเกมถูกทะลุมิติ ถูกและคุ้มกว่าเติมเองอย่างแน่นอน และที่สำคัญสามารถเติมได้ทั้ง สอง ระบบ ไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iOS ก็สามารถเติมได้เช่นกัน หมดเวลากับการเติมแบบเก่าไม่ต้องฝากเปิดแพ็คอีกต่อไป รวดเร็วและปลอดภัยมีเสร็จหลังการเติมร้านเปิดมานานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายใครสนใจก็สามารถทักไปได้เลยนะครับ ระวังเพจปลอมกันด้วยนะครับ